สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ วันนี้พามาดูดอกไม้ที่เราตัดสำหรับเตรียมส่งลูกค้าค่ะ เช้าวันนี้วันจันทร์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ก็คือ คุณนายตื่นสายชนิดใบด่างค่ะ แต่เป็นด่างชมพูนะคะ เธอชื่อทิพย์ชมพูค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ที่เห็นว่าเขาเป็นกิ่งสั้นๆเนี่ย เพราะว่าเขาเป็นไม้พุ่มเตี้ยค่ะ แบบนี้นะคะ เราขายชุดหนึ่งเนี่ยห้ากิ่งนะคะ ราคา เจ็ดสิบ บาทรวมค่าส่ง เราออกค่าส่งให้นะ แบบนี้นะคะ ชุดหนึ่งห้ากิ่งราคา เจ็ดสิบ บาทรวมส่งค่ะ ตอนนี้ขายโปรโมชั่นอยู่ที่ สาม ชุดนะคะ ราคา สองร้อย บาทนะคะ รวมค่าส่ง นอกเหนือจากนั้นก็จะมีคุณนายตื่นสายค่ะ แบบนี้ที่เห็นอยู่ตรงนี้คือคุณนายตื่นสายแบบคละสี คละสีก็คือตัดรวมกันไปไม่แยกสีนะคะ สีต่างๆเราจะตัดให้สีละสามกิ่ง สามกิ่งแบบนี้นะคะ รวมกันไปไม่ได้แยกสีนะ ส่วนเพื่อนๆที่ต้องการแบบแยกสีเราตัดให้สีละสิบกิ่งนะคะ ตรงนี้ ยี่สิบห้า สีก็ สองร้อยห้าสิบ กิ่งแบบนี้ ราคาสีละสิบกิ่งราคา ยี่สิบ บาทค่ะ สิบสีก็ร้อยบาทนะคะ ค่าส่งต่างหากนะ ที่เห็นเป็นกองๆนี้ก็คือกองละสิบกิ่งนะคะ นี่แบบนี้ จะซื้อกี่สีเราก็ขายค่ะ สิบสี ยี่สิบสีนะคะ ห้าสีเราก็ขายนะคะ สามสิบสี สี่สิบสีนะคะ เราตัดแยกสีได้ถึงร้อยสีนะคะ เฉพาะคุณนายตื่นสายนะ ร้อยสี แพะเซี่ยงไฮ้อีก สามสิบสีจัมโบ้อีกแปดสี ลานแพรอีกห้าสี แหวนเพชรอีกยี่สิบสี รวมกันไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย ร้อยกว่าสีที่บ้านเรานะคะ เพื่อนๆท่านไหนสนใจนะคะ ทำสวนดอกไม้ เหมือนเหมือนกันกับเรานะคะ ดูคลิปอื่นๆค่ะ ดูคลิปอื่นๆที่เราโพสต์นะคะ คือสวนดอกไม้ที่บ้านเราเองนะ ใน ใน ในภายใต้ชื่อของเรานะคะ สวนดอกไม้ที่บ้านเราเอง แล้วก็ตัดขายแบบนี้ทุกวันนะคะ ส่งออกจากบ้านเราทุกวันนะคะ ส่งไปได้ทั่วไทย ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดอะไรเราก็ส่งนะคะ ฝากติดตาม Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยด้วยนะคะ สั่งซื้อดอกไม้ก็โทรกันเข้ามาได้ค่ะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด นะคะ วันนี้ยุ่งลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายนะ